รอมาตั้งนานแต่ก็คืนก็คงฝันไป จึงมันเมื่อไร แค่สักคนที่ใจฉันใฝ่ เหลือเพียงแต่เงา ที่วันวันเดินเคียงฉันมา รอคนสบตา และก็มาต่อเติมหัวใจ วัน แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทายเพียงมอง ก็กลายเป็นมา ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อเวลานี้ที่เธอทักคนจาก ก็กลายเป็นมา เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร ใช่เธอ วันคืนที่รอ หมดเวลาไม่ได้พบเธอ การเจอกับเธอ ตอบคำถามที่ค้างค้างในใจ ฝันไว้แค่ไหน แต่วันนี้มันแค่ฝันไป ในคนมากมายฉันโชคดีที่เราพบกันวัน แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทาย ชอบตรงนี้
อะไรนะฮะ ร้องเพราะมาก
แน่นอน ใครๆก็บอกแบบนี้อืม
นี่คุณเดี๋ยวนะนี่เปิดมาเนี่ยคือประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเพลงเนี่ยมีเพลงใหม่เพลงเดียวนะคุณ หลังจากนั้นเนี่ย โอ้โห เก่าหมดเลย ล้อเล่น หลังจากนั้นเนี่ยใหม่หมดเลยนะคุณ นี่ผมเครียดมากนะ คือถ้าเราร้องไปแล้วเนื้อมันแหว่งแหว่งหายเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะ นี่คือเป็นภาวะอัลไซเมอร์ชั่วคราวนะฮะ เรียกได้ว่าแบบว่าก็พยายามจำเนื้อมานะฮะกรอกหูทุกวันนะฮะไปอยู่ลาวก็เปิดเพลงนี่แหละใส่หูตัวเองนะฮะไปไหนก็กลับบ้านก็เปิดเพลงใส่หูตัวเองนะฮะพยายามจำเนื้อให้ได้นะฮะ อยากร้องให้มันดีๆ จริงๆก็พูดงั้นแหละเพื่อภาพลักษณ์ที่ดูดี นะ หนึ่งสองสาม จะบอกว่าตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงของเพลงช้ากันนิดนึงนะ เออ ฟังเพลงช้ากันบ้างเนาะ บอย ดีดีเลยละคุณ นะฮะสาวลาวมากันทั้งนั้นเลยนะฮะ อืมอะไรนะฮะ ไม่แล้วสมัยนี้แล้วสมัยนี้เล่นมุกหน้าลาวได้นะคุณเพราะลาวเขาสวยกว่าเราแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ นี่ไม่อยากจะบอกนะคุณ อะ บอกให้พอแล้ว มันแทงใจดำ สวยกว่า ใคร หนูสวยกว่า แล้วไม่ได้หนูแล้วหมู พี่ว่าหนูไม่หนูแล้วนะ อะไร นะเดี๋ยวขอกินน้ำนิดนึงต่อไปเนี่ย เป็นเพลงช้าแล้วนะ ก็ เพลงที่ เลือกมาต่อไปนี้นะฮะ ทุกคนอาจจะไม่เคย ฟังที่ไหนมาก่อน เพราะว่า ลิศไม่เคยร้อง นะฮะ ฟังจากที่อื่นถูกครับ แต่ถ้าฟังจากลิศไม่เคยได้ยินแน่นอนเพราะลิศไม่เคยร้องนะครับอาจจะมีบางเพลงจำแจมมาบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า เป็นเพลงที่ ความหมายดีทั้งนั้นนะฮะแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ร้องตามได้แล้วก็ระหว่างที่ร้องตามไปเนี่ยอยากให้ลองจับความหมายลองจับใจความมันดีๆสักนิดหนึ่งเพราะว่า อย่างที่บอกคือ ยังไม่ร้องไห้ อย่างที่บอกคือเพลงที่เลือกมานี่นี่คือแบบเลือกจากความหมายเลยนะฮะร้องดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือ ความหมายเท่านั้นนะฮะก็ เอาเป็นว่า นี่จะจำเนื้อได้ใช่ไหม เอาเป็นว่าเราดราม่าไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราไปฟังเพลงกันดีกว่าครับ